ตอนนี้ก็เดือนเมษายนแล้วนะคะ มาดูกันเพื่อนๆ รู้ไหมว่าตอนนี้ต่างชาติอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะมากๆ วันนี้มีบรรยากาศคลิปน่ารักน่ารักต่างชาติเนี่ยเต้นโยกกันไม่หยุดเมื่อได้เจอกับรถแห่ในเมืองไทยค่ะ โอ้โห เรียกว่าเห็นแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะคะ แถมคนแรกเนี่ยเขายังใส่หมวกเขียนว่านายกด้วยนะ แหม่ใส่ทั้งเสื้อช้างกางเกงช้าง แล้วยังมาโยกย้ายใส่สะโพกท่าทางจะมีความสุขกันมากๆเลยนะคะ มีหลายคนเห็นแล้วแบบว่าเขาบอกงงเลยอะไม่อยากจะเชื่อว่าต่างชาติพอเขาเจอรถแห่เขาจะตื่นเต้นแล้วก็ลงมาแดนซ์กันแบบนี้ บางคนบอกว่าโอ้โหดูสิฝรั่งแต่ละคนเนี่ยผิวขาวจังเลยน่ารักมากๆเลย แต่ว่าเห็นเขาพูดเลยนะว่าอยากจะเป็นคนไทยมากๆ คนไทยอะมีแต่เรื่องราวสนุกสนานแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจมาก บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละต่างชาติเขาถึงมาไทยแล้วหาทางกลับไม่เจอไง บางคนบอกว่าท่าเต้นเขาอะเด็ดกว่าคนไทยอีกนะ เห็นแล้วแทบจะไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยอะเขามาอยู่เมืองไทยนานเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเขาเข้าถึง signature ไทยได้อย่างรวดเร็ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแม่อยากจะรู้จังเลยว่ามาจากไหนทำไมถึงเต้นได้พลิ้วขนาดนี้ บางคนบอกว่านี่นี่นี่สังเกตในมือนะคะ ถือแก้วแล้วก็โยกตามไปด้วยค่ะ เรียกว่าม่วนสุดในอาเซียนแล้วล่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าอืมไทยแลนด์นี่เลิศไงเต้นกลางถนนก็ได้ เต้นในปั๊มก็ได้ สุขไหนล่ะจะเท่าคนไทย มีที่เดียวขอให้เที่ยวให้สนุก และอย่าลืมดูรถดูราด้วยนะจ๊ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า โอ้โห ดูสิเขาเตรียมมา ทั้งชุดทั้งท่าเต้นน่ารักจริงๆ เมืองไทยเนี่ยน่าอยู่ที่สุดเลยนะ โดยเฉพาะได้กินกับอาหารไทยแซ่บแซ่บบางคอมเมนต์บอกว่าดนตรีนี่แหละ พูดตรงๆนะเป็นภาษาที่สามารถจะเข้าใจกันได้ทั่วโลก แม่ฟังเพลงแบบนี้แดนซ์ยาวกันไปเลยลูกพี่ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาคงจะคิดว่าได้กำไรที่แสนแพงเป็นยังไงล่ะ มาเที่ยวเมืองไทยได้เจอรถแห่ เรียกว่าเป็นความประทับใจไปนานนานแสนนานเมื่อได้เจอแบบนี้ในเมืองไทย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าโอ้โห ชงเข้มไปหรือเปล่าคะเขาถึงแบบเต้นกันไม่หยุดเลยอะท่าทางจะมันมากเลยเนาะบางคนก็บอกว่าเอออารมณ์เหมือนแบบว่าฉันได้เจอสิ่งที่ขาดหายมานานในชีวิตอะใช่เลยแบบนั้นเลยเนาะบางคนก็บอกว่าเห็นแล้วน่ารักจังเลยเขาใส่ชุดแบบสวยมากเลยนะคือเข้าใจเลยอะว่าเนี่ยเป็นประเพณีไทยต่างชาติมาเขาก็ติดใจจะทำอะไรก็มีแต่ความสนุกสนานแบบนี้จัดยาวไปเลยจ้ะเพราะว่าจอยเวอร์เวอร์แถมยังได้อาบแดดไปในตัวอีกนะบางคนก็มาถามนะบอกขอโทษนะคะอันนี้ที่จังหวัดอะไรคะทำไมต่างชาติเยอะจังมีคนมาตอบให้นะบอกว่าที่หัวโพจังหวัดราชบุรีค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เจอรถแห่และฝรั่งจะหยุดแดนซ์ไม่ได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ อีกงานหนึ่งเป็นเวทีรำวงแม่พอเพลงไทยขึ้นเท่านั้นแหละฝรั่งเรียกว่าโยกแล้วก็ร้องตามได้ด้วยนะคะ มีคนมาบอกว่าขอโทษนะคะ อันนี้คือฝรั่งจริงหรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาตนะคะ เห็นแบบนี้แล้วขออนุญาตถ่ายคลิปมาหน่อย บางคนบอกว่า โอ้ เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ประเทศมหาอำนาจ แต่ว่าตอนนี้อยู่อำนาจเจริญประมาณนั้นเลยอะบางคนก็บอกว่า อุ้ยเห็นแบบนี้ฝรั่งจริงครับ พ่อเป็น ยู เอส เอ ส่วนแม่นี่เป็น Type C ไง บางคอมเมนต์เขาบอกว่า โอ้โห ก็นี่แหละเพลงคาราบาว ดังมากนะที่ต่างประเทศ พี่ฝรั่งเขาคงจะรู้จักหรอก แต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยขอโทษนะ คือพี่เขาเต้นได้มันเกินไปอะบางคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวนะ ต่างชาติเขารู้ความหมายหรือเปล่า แต่ว่าท่าทางคงจะไม่รู้อะเนาะ บางคนบอกว่าอันนี้คือคนไทยแต่ว่าหน้าเหมือนฝรั่งอะป่ะแล้วก็ยังมีอีกนะคะ บอกแล้วว่าฝรั่งมาไทยเนี่ยเขาไม่ได้สนุกกันแค่เป็นบางคนเท่านั้นนะ ฝรั่งเจอรถแห่ที่ไหนก็แบบว่าเต้นแดนซ์กันโยกไม่หยุดเลยอะคลิปนี้ค่ะ เขาบอกว่าดูสิฝรั่งอะพอเจอรถแห่แล้วก็แดนซ์ไม่หยุดเลยอะอีฉันเป็นคนยโสค่ะ แต่ว่าดูฝรั่งกลุ่มนี้สิคะ โอ้โห พอเขาได้ยินเสียงเพลงรถแห่แล้วแล้วก็เรียกว่าเต้นกันไม่หยุดเลยอะค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห ฝรั่งท่าทางจะหยุดกันไม่ได้เลยนะ แต่ละคนเนี่ยโยกย้ายกันอย่างมีความสุขเลยล่ะ จัดไปเลยค่ะ สนุกแบบนี้ฝรั่งเขาจะได้ติดใจ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเออแปลกเนอะฝรั่งนี่จะอายุเท่าไหร่พอเขาได้ยินเพลงไทยนี่หยุดกันไม่ได้เลยแต่ละคน แล้วมาดูอีกคลิปนึงค่ะ อันเนี้ยคือแบบว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติของแท้เลย เขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มหนึ่งอยู่ดีๆเนี่ยนั่งรถบัสมาแล้วก็ผ่านมาเจอรถแห่งานบวชอยู่ดีๆขอลงมาแจมเฉยเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาทค่ะ โดยบรรยากาศในคลิปนะเป็นต่างชาติแบบลงมาดูยิ้มไปแล้วก็ตบมือแม่ตามจังหวะเพลงเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือรีบยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปวิดีโอเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยเดินยิ้ม บางคนก็ยืนมองอย่างมีความสุข แต่ว่าที่แน่ๆก็คือพอได้ยินเสียงเพลงแล้วรีบเข้ามาแจมแล้วก็เข้ามาแดนซ์ด้วยกันเฉยเลยค่ะ บางคนบอกว่าโอ้โห นี่แหละ เดี๋ยวคอยดูนะ ทุกๆปีอ่ะจะมีแบบนี้งานสงกรานต์ไม่ว่าจะที่สนามหลวงเนี่ยตอนช่วงที่มีรำวงนะ สงกรานต์เราในคนไทยเนี่ยอึ้งเลยแหละ มีคนมองเพียบทั้งฝรั่งคนจีน เกาหลีญี่ปุ่น บางคนเนี่ยทนไม่ไหวมาร่วมรำวงเราอะคนไทยเห็นแล้วดูไปขำไป ฝรั่งบางคนเนี่ยเรียกว่าทนไม่ได้ลุกขึ้นมาฟ้อนเฉยเลยนะ เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าสนุกสนานมากขึ้นทุกๆปีเลย บางคอมเมนต์บอกว่ารำวงไทยนี่แหละ ขอบอกเลยนะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ พอเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกสนุกสนานมาอยู่ร่วมกัน เราอะเคยเจอต่างชาติมาร่วมรำวงที่สนามหลวงตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหกทุ่มแน่โอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูปีนี้นะ จัดงานสงกรานต์แล้วก็ต่างชาติเข้ามาเที่ยวกันเพียบแน่เลย บางคอมเมนต์เขาบอกว่าโอ้โห ต่างชาติกลุ่มนี้เขาได้กำไรนะคะ ซื้อทัวร์แถมได้มาแจมเต้นงานบวชด้วย เรียกว่าเป็นแบบ two in one เลยอะแม่แล้วก็ขอโทษนะ เจอคอมเมนต์แบบนี้อีกแล้ว มีคนลาวมาคอมเมนต์บอกว่าคนอีสานช่วยอธิบายที เจ้าของช่องบอกว่าขอโทษนะเป็นคนภาคกลางค่ะ จะให้อธิบายอะไรคะ บางคนก็บอกว่า โอ๊ยเห็นเขียนก็รู้แล้ว ติดธงลาวขนาดนั้น ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร อย่าไปถือสาเลยนะ เพราะว่าลาวบางคนนะคิดว่าภาคอีสานไทยเป็นของลาวไงแต่นั่นนะเป็นความคิดที่ล้าหลังมากๆแล้วนะ อย่างว่าแหละคนลาวเขาคงไม่เคยเห็นฝรั่งนะคะ เพราะว่าที่ประเทศเขานักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยหาได้ยากมากๆ แตกต่างกับคนอีสานในเมืองไทยมากมาย เพราะว่าต่างชาติเนี่ยแห่กันมาเที่ยวที่ภาคอีสานมากมาย เป็นยังไงล่ะ ก็เพราะว่ามีแต่บรรยากาศสนุกสนาน อาหารอร่อยแล้วก็มาเที่ยวแบบปลอดภัยไงล่ะ คนลาวก็คงจะไม่เข้าใจกันนะคะ บางคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วมีเพื่อนเป็นฝรั่งด้วยหรือเปล่าคะ คนมางานคงแบบว่า โอ้โห นาคนี่อินเตอร์เนาะ แต่ว่านาคบอกว่าใครก็ไม่รู้สิ ตกลงเป็นงานอินเตอร์เฉยเลยอะบางคอมเมนต์ค่ะบอกเห็นแบบนี้แล้วดีใจดีใจเหมือนกับว่าเป็นงานบวชที่ต่างชาติจะได้เข้ามาเมืองไทยมาเที่ยวไทยแถมยังได้เรียนรู้ประเพณีไทยด้วยค่ะ ว่าเป็นประเพณีที่งดงามสนุกสนาน แถมยังได้บุญได้กุศล เรียกว่าแฮปปี้กันทั่วหน้า มีความสุขได้ขึ้นสวรรค์กันทุกคนเลยนะจ๊ะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหสุดยอดเลย เห็นแบบนี้แล้วต่างชาติเขาดูมีความสุขมากเลยนะคะ น่ารักจริงๆ ดูคุณพี่ฝรั่งบางคนสิ เดินไปยิ้มไปแหมน่ารักจังเลยอะบางคนบอกว่าเดี๋ยวสงสัยเนี่ยต่อไปเมืองไทยจะต้องจัดแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์มีการจัดงานบวชแล้วก็ให้ฝรั่งเนี่ยเข้ามาร่วมรำวงแบบว่ามาจอยของจริงท่าทางจะสนุกมากๆเลยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวต่างประเทศที่สามารถหาได้เฉพาะเมืองไทยอะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาคงจะแบบไม่ให้คนแปลกหน้าเข้ามาเนาะบางคอมเมนต์บอกว่าโอเค ตกลงฝรั่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาคงไม่ได้ไปเที่ยวต่อแล้วใช่ไหมคะกลุ่มทัวร์คงจะแบบว่าคิวต่อไปเที่ยวที่ไหนหยุดพักไว้ก่อนพอดีว่าติดงานบวชฝรั่งไม่ยอมหยุดสักทีบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหแบบนี้เห็นแล้วแบบสุดยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงไม่ต้องปรุงแต่งเลยแถมยังได้มีความสุขทั้งผู้ร่วมงานแล้วก็เจ้าภาพเลยนะจ๊ะแถมยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาร่วมยืนยันอีกเสียงเนี่ยแหมสนุกสนานกันน่าดูเลยแถมยังมีความสุขมากๆค่ะเห็นแบบนี้เราชื่นใจจังเลยนะคะและเพื่อนๆล่ะคะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ